กำหมู่ อ่า ตาย ตายห้า ห้าศพ ตายห้าศพ บาดนี้แต่ละศพน่ะ มันบ่ได้เป็นร่างคนเดะ
ครับ
มันเป็นชิ้น ชิ้น ชิ้นเนื้อ ชิ้นกระดูกแหม
อืม
มันเป็นชิ้นเนื้อชิ้นกระดูกทั้งเบิดเลย แต่จะมีอยู่ศพเดียวที่เป็น
ครับ
เป็นรูปคน
ครับ
อ่า พอขับออกมาได้หน่อยเดียว ฟ้าผ่าลงมาแหมสามเทื่อ
อืม
เปี้ยง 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 ไอ้ ใน ในฝันน่ะ
ครับ
มันเห็นชัดแท้เดะ ตอน ตอน ตอนฟ้าผ่าลงน่ะ มันสิสว่างแจ้งไปเบิด เห็นสายฟ้าแล้วก็เสียงดังพร้อมในความฝันน่ะ ผ่าลงสามเทื่อ
อืม
อาตมาก็สะดุ้งตื่น
ผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายหลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ หลังจากเข้าตรงๆนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจะมาตามโค้งสุดท้ายนะครับ หลวงพี่นู้นนะครับพี่น้องอยู่ไกลๆผมครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ หลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อยู่บนหลังคานู่นนะครับ น่าจะทำที่นั่งเล่นให้ญาติโยมนะครับเนาะที่สระน้ำนะครับทำกำแพงนะครับทำกำแพงทำกำแพงน่าจะเสร็จแล้วเนาะแล้วก็จะเทคอนกรีตล้อมนะครับ ล้อมวัดนะครับ รอบกำแพงนะครับเนาะนะครับนู่นนะครับเห็นไหมครับพี่น้องหลวงพี่อยู่ไกลๆผมหลวงพี่มีเส้นอยู่บนศาลาลงมาแล้ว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 นนลงมาแล้วนะครับพระนักพัฒนาครับบ่อยู่ซื่อๆนะครับพี่น้องเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บูรณะวัดป่าสร้างนั่นสร้างนี่เฮ็ดเทเลเทละน้อยอ๋อล้มนะครับพี่น้องล้มเด้อล้มล้ม
แต่ว่าบ่ได้เอาอีหยังมาเขียนนี่เอามาบ่
เอา นมัสการครับ
จ้าเจริญพร เจริญพรจ้าสาธุสาธุ
ครับ หลวงพี่ก็ขึ้นเป็นสูงแท้
โอ้ ต้องลงมือเฮ็ดเองตั่ว
ต้องลงมาเฮ็ดเองแล้วบ่
แม่นถึงจะได้
โอ
ตอนนี้เล้ยเนาะ
จ้า
นี่บ่ครับคอนกรีตที่เท
แม่น อันนี้คอนกรีตเทเข้า
อืม
เวลามีงานศพแม่นบ่ เราบ่ต้องไปถนนถนนดำ
อ๋อ
เราก็
ครับ
ลัดมานี่เลยจะได้บ่เป็น อ่า การอันนี้จราจรเขา
ครับ
จ้า ก็มาด้านหลังมาเลย
อ๋อด้านหลัง
บัดนี้ต่อไปก็สิเทอ้อม
ต่อไปก็จะเทอ้อมนี่
เทคอนกรีตอ้อม แม่น อันนี้ก็เฮ็ดกุฏิให้พระลูกวัดเข้าพรรษา
อ๋อเฮ็ดกุฏิให้พระลูกวัดเข้าพรรษา
แม่น
ว่าคือเพิ่นขึ้นได้อยู่หม่องดีแท้ล่ะบัดทีนี้
ออกแบบเองเฮ็ดเองทุกอย่าง
ออกออกแบบไปเฮ็ดเอง
แม่น
อ๋อมื้อนี้ก็หลังจากมาตามนั้นไหมครับหลวงพี่
แม่นฝันฝันเมื่อคืนนี่
อันอัน
เดี๋ยวไปไปนั่งพู้นบ่
โอ้
มันมันเสียงดังไหม
นะครับ เสียงดังเนาะ
แม่นเดี๋ยวไปนั่งพู้นจ้ะ
ครับครับครับ มาตามความฝันหลังจากที่
แม่น
ได้นำเสนอเลขมักเลขชอบของหลวงพี่เนาะจำได้ว่าตัวใดล่ะ
อิหยังวะ
จำมาได้เด้
จำบ่ได้ล่ะ
หลวงพี่จำได้บ่ครับ
หยังน้อ สี่ ไอ้ เจ็ด เจ็ดสอง สองหก แม่นบ่ สองหก
ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะแต่ว่า
ที่ที่ว่าอยู่ในคลิปนั่นล่ะอาตมาก็จำบ่ได้
จำบ่ได้
เฮ็ดแต่งานจ้ะ
อืม จำไม่ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวที่ขึ้นให้เบิ้งเอาเนาะ
จ้ะ
แม่น
เดี๋ยวจะขึ้นไอ้ตัวเก่าเบิ้งสำหรับเด็กมักได้ชอบ ชอบตัวไหนออกตัวนั้นงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
บนล่างเนาะ
บนรางทั้งเลขฝันทั้งเลขชอบ
ครับเมื่อนี้ที่มาตามความฝันครับผมฝันจังไหนเนาะครับหลวงพี่ครับ
เพิ่งฝันเมื่อคืนฝันหมาดๆฝันวันพระเมื่อคืนนี้เองจ้ะ
ฝันมือขึ้นฝันมันพาฝันมันมาแล้วเนาะ
จ้ะฝันว่าอั่นมันมีฆาตกรรมหมู่อยู่พุทไธสงนี่ล่ะ
อืม
อยู่อำเภอพุทไธสงน่ะแต่บ่รู้ว่าวัดไหนห่อผ้าขาวไหมห่อผ้าขาวคือจั่งมูลนิธิเขาห่อนั่นแหมจ้ะห่อบาดนี้ห่อก็วางวางวางขนานคู่กับไอ้สี่ศพนั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ข้างๆคนนอนน่ะมันสิมีปืนปืน เอ็ม สิบหก วางวางแนบอยู่
อืม
กระบอกหนึ่งซั่นเดะ
ครับ
อาตมาก็ไปนั่งเคลียร์นั่งเคลียร์เนื้อนั่งหยิบหยิบเนื้อขึ้นมาเบิ่งหยิบกระดูกเศษกระดูกขึ้นมาเบิ่ง
ครับ
หยิบกระดูกเศษกระดูกขึ้นมาเบิ่งคนก็มาหลายหลายมาเบิ่งไอ้ศพน่ะเขาก็ไว้เทิงเมรุดอกบ่แม่นเอาไว้กับพื้นกับหยังเดะวางอยู่เทิงเมรุแต่บ่จำบ่รู้ว่าเป็นวัดใดจ้ะอาตมาก็ไปนั่งหยิบเบิ่งนั่งหยิบเบิ่งแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนั่งหยิบเบิ่งพอเบิ่งได้แล้วแล้วอาตมาก็ออกจากลงลงจากเมรุมามาขับรถอาตมานี่ล่ะ
ครับ
ไอ้คันสีดำนั่นไอ้โฟร์วิลน่ะ
ครับ
จ้ะแต่บ่รู้ว่าสิตีจั่งใดเนาะแต่ความความไอ้ให้อาตมาตีอาตมาก็ตีแบบตรงๆนั่นล่ะจ้ะ
เอา ครับ
อ่าศพก็ศูนย์
ครับ
มีห้าศพก็ห้านั่นแหละปืนก็แปด
ครับ
ปีนกับแปด
แม่นแปดศูนย์ห้าแปดห้าศูนย์รึก็แล้วแต่สิตีเอาจ้ะตีง่ายๆจ้ะ
แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้า
ปืน เอ สิบหกว่าติครับ
ปืนเอ็ม สิบหก
แม่นปืนปืนวางวางข้างๆคนตายนั่นล่ะ
ปืนปืนซื้อหรือว่าปืน เอ สิบหกครับปืนยาวหรือปืนสั้น
ปืนยาวปืนยาวอาตมาเบิ่งมันคือปืน
ปืนยาว
เอ็ม สิบหก นี่แหละจ้ะ
อืมปืน
ปืนแปด
แม่นอาตมาก็เลยจับแปดห้าศูนย์ไปเลย
เอาง่ายๆเลยเนาะ
แปดห้าศูนย์
<laughs> แม่น
เพิ่ม
เพิ่มสิบหกน้ำเนี่ย
ฮะ
เอ็ม สิบหกเลย
แปดหนึ่งหกถึงแล้ว
กับอัน
อันใดอีก
อันฟ้าผ้าสามเทียไหม
ฟ้าผ่าสามเทื่อแม่นฟ้าผ่าสามเทื่อ
นี่ไง ตีตีไปยังไงบ้านี่
ฝ่าฝ่าสามเทือสิเอาอยู่บ่
จักแล้วกับ
<laughs> ให้เพื่อนพี่น้องพี่เคราะห์พิจารณาเอาเนาะ
เนาะ
แม่นจ้ะ
ให้เพื่อนไปตีความฝันเอาเอง
ให้ให้เพิ่นไปตีเอาเอง
เพื่อนไปตีไปเปิดตำรับ ในความฝันเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ผมฝันก็ตามที่หลวงพี่เว่าให้ฟังเนาะ
แต่ว่าตายนี่ก็ง่ายๆแล้วเนาะ
แม่น
ตายหาหาศพ
ตายหาศพ
หา
ตายกับศูนย์
หาก็ยืนอยู่แล้ว
แม่นหายืนอยู่แล้ว
ตายนี่ก็ศูนย์อยู่แล้ว
ตายกับศูนย์
จ้ะ
ครับแต่ว่ามันมีตัวนี้มามาขันอยู่นี่
แปด
แม่นเอ็มสิบหกนี่
มี มีปืนกับอันฟ้าผ่าสามเทื่อนี่
นี่แหล้ว
นี่แหละนะครับ
ให้พี่น้องไปตีเอาเองน้ำเนาะส่วนส่วนหลวงพี่ตีให้ตีตัวเดียว
แม่นอาตมาตีให้แปดห้าศูนย์นั่นล่ะ
แปด แปดห้าศูนย์
หรือศูนย์
แปด
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดก็ได้
แปดห้าศูนย์เนาะเอาตัวนี้มาใส่อีกซะ
ตัวไหน
คันว่าสามอ่ะ
เออ
สามห้าศูนย์
ฟ้าผ่าสามเทียเออสามห้าศูนย์เลยนะหลวงพี่ขึ้นมา
สามห้าศูนย์นั่นผมอธิบายอยู่ ผมว่าอธิบายอธิบายอยู่สามห้าศูนย์อันสองตัวเนี่ยเอานั่นซะ
เอาไหน
เอ็มสิบหก
สิบหกนะเออเอา
อืม เอาแค่นั้นแหละ
เอาแค่นั้นล่ะ
มันสิหลายตัว
เขียนบ่บัดนี้
ฮะ
พี่น้องจำได้บ่คันบ่เขียนให้เบิ่ง
เกิดที่เขียนลงดินนี่แล้ว
ฮะ
มันก็มีปากกาเนาะ
บ่ได้เอาบ่บ่ยางมาไกล
เอาเดี๋ยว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 
อยู่รถปากกาปะ
ครับแป๊บหนึ่งมีว่าเอาปากกาเขียนออกมาหน่อยเนาะ ความฝันหลวงพี่มีเซนส์นะครับ
หนึ่ง
งวดที่แล้ว เอฟ ซี ก็ เห็นว่าถูกบุญถูกลางอยู่ตัว
ครับ
อืมครับ
ความฝันเนาะโอ้ปากกาก็เบิดหมึกแล้วครับ
อยู่รถอยู่แล้วว่าแต่มันจอดรถอยู่ หน้ากุฏิหลวงพี่มันบ่ได้ถือมานำ
อ้าว
เอาเอาพอเดี๋ยวเห็น
เอาพอเดี๋ยวเห็นก็พอแล้วแปดห้าศูนย์เนาะ
แม่น
แปด
แม่นป่ะครับ
แปดแปดห้าศูนย์กับสามห้าศูนย์นั่นล่ะ
ห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์กับสามห้าศูนย์ เอาตรงโตรถ
แม่น
ครับ
อันเขาตีเพิ่มมัน
ตีเพิ่มนี่
หนึ่งหก
ครับ
กับ
อันไหนอีกกลับอันไหนอีก
โอ้สามเอาเลยเนาะ
นี่ดีให้เพิ่นมาตัดเอาเอง
สามห้าศูนย์ เอาตัดเอาเอง
ตัดว่าอยากแล้วในนี่
หรือว่าสิตีเป็นตัวอื่นก็ตีเอาเนาะ
ให้เพิ่นตีเอาเพิ่ม
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เขาจะพิจารณา
ครับ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละบุคคล
นี่ จืด
หนึ่งกค
จืด
หกเจ็ด แปดห้าศูนย์เขียนได้พร้อมกันนะพี่น้อง แล้วก็สามห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งหกอ่า
ตัวเดียว
เอามาโชว์หน่อย
เอาโชว์
วางเลย
ฮะ
วางเลยมันค่อยได้สุดตัว
วางลงขึ้นนี่นะ
เออวางหันละ
เออสนะ
นี่เอาไว้นี่มันค่อยสิ นั่นเอา
เอาบัดทีนี้
ถ่ายหลังเมรุพร้อมเลยดิ
ท้ายหลังเม้นนี่แหละ
ขังบ่
โอ้
อยู่หลังเม้นน่ะคังแท้
ชัดบ่เนาะนี่ เอาเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเอา
คักคักชัดชัดนะครับ
นี่ มีแค่นี้เนาะความฝันหลวงพี่มีเซ้นส์
วันนี้ ขอให้แตกสามตัวทั้งบนทั้งล่างนะเนาะ จะได้เฮ็ดถนน ให้แล้ว วันนี้เอาจังๆด้วย <laughs> เสด็จเทถนนอ้อมวัดให้แล้ว อ้าวนะครับ
แปดห้าศูนย์สามห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งหก
ตอนนี้นะไม่ต้องหลายตัว ให้เพื่อนมาตัดเอาเองเด้อทุกคนเด้อ แปดห้าศูนย์กับแปดห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์
อย่าลืม
สามศูนย์สามห้าหนึ่งหกแค่นี้นะครับ
หลวงพี่ว่าไงครับ
อย่าลืมตัดห้าแปดนำเด้อ
นั่นครับอย่าลืมตัดหาแปดเด้อนะครับ
โอ้ห้าแปดน้ำอย่าลืมตัดห้าแปด
โอ้โหบ่
เอาเหยียบเหยียบให้หน่อย
ครับ เอาเหยียบไปเตี๋ยเหยียบไปบ่
<laughs> ไม่ได้เหยียบ
อ่ะนะครับผม
เอา ครับ
สำหรับแนวทางหลวงพี่มีเซียน หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมกราบนมัสการคร
กราบลาหลวงพี่
สาธุจ้า
ั บ
นมัสการครับ
เจริญพรเจริญพรสาธุสาธุ
ครับให้หลวงพี่ได้ไปเหตุงานต่ออีกเนาะจะได้กลับละหลวงพี่นะครับผม
ว่าจะเร่งเอาให้มันแล้ว
ครับผม
ก่อนเข้าพรรษา
ครับนมัสการครับ
จ้าเจริญพรเจริญ